ขั้นตอนแรกมาระบายสีวาดรูปก่อนนะ ต่อไปจะมาเริ่มตัดกันนะ
ไม่ต้องกด มือเฉยๆครับโอเค มือออก
ถัดมาเรามาเตรียมกระเป๋าน้ำหลังจ้ะติดกาว เราเสร็จนะมาติดกระเป๋านะติดนะ ขั้นตอนต่อไปคือเอาเทปแกะให้ มาเอง จากนั้นเราก็มาตัดรูนะพอตัดรูเสร็จแก้ฝานี้ไปปิด แต่ก่อนที่จะปิดมาใส่มือก่อน ขั้นตอนที่แล้วคือการตัดรูที่มีสองรูคือน้องพอเพียงออกแบบมา ว่ามันมีสองรูแต่ละอันจะเป็นคนละประเภทส่วนนี้คือเหรียญส่วนนี้คือแบงค์ ก็มาวางติดไว้ตรงนี้ นั่นแหละเสร็จแล้ว ก่อนที่จะ เสร็จหมดแล้วเอาเหรียญมาใส่ก่อน เดี๋ยวน้องจะติดชื่อ กระปุกออมสินครัวเรือน จะอยู่นี่นะคะ Enter น้อง Enter V 152468-62นี่คือผลงานที่ออกมานะ